สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่พร้อมจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและฟีเจอร์สุดล้ำไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถสปอร์ตหรือรถครอบครัวเราจะนำเสนอข้อมูลแบบละเอียดเพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การรับชมที่ดีที่สุด ถ้าคุณคือคนรักรถยนต์ที่นี่คือช่องที่คุณไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบูกัตติรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดในวงการรถยนต์ระดับไฮเปอร์คาร์ ด้วยความเป็นแบรนด์ระดับตำนานที่ไม่เคยหยุดพัฒนา และในปีนี้บูกัตติก็กลับมาพร้อมความแรงความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยที่ทุกคนรอคอย บูกัตติปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความดุดันและความพรีเมียมเอาไว้ในทุกมิติ การออกแบบภายนอกยังคงสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับของแบรนด์ พร้อมเส้นสายที่คมชัดและตัวถังที่ลู่ลม ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ แต่ยังสะท้อนถึงความเร็วและความสง่างามในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ารถมาพร้อมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉพาะรุ่นที่ให้ความรู้สึกดุดัน โครงสร้างทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งเบาและแข็งแรง ตอบโจทย์การขับขี่ด้วยความเร็วสูงอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของภายในห้องโดยสารบูกัตติ สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังพื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อความหรูหราและความสบายสูงสุด คอนโซลกลางและแผงควบคุมตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม เช่นหนังแท้และอลูมิเนียมพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ภายในรถ บูกัตติปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้สมรรถนะสูงสุด ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง วี สิบหก ไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์สันดาปภายในกับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างลงตัว ให้กำลังรวมมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง สองจุดศูนย์ วินาที และความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้เกินกว่า สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก แม้จะเป็นมาตรฐานของไฮเปอร์คาร์ก็ตาม ระบบช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อการเกาะถนนที่ดีขึ้นในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้งบูกัตติได้พัฒนาเทคโนโลยีช่วงล่างแบบ Active ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนของโช้คอัพได้แบบอัตโนมัติตามสภาพถนนและลักษณะการขับขี่ เพื่อให้ผู้ขับขี่สัมผัสได้ถึงความมั่นใจและความนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน ระบบเบรกของบูกัตติ สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ โดยใช้เบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ พร้อมระบบระบายความร้อนขั้นสูงที่ช่วยให้สามารถหยุดรถจากความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และฟีเจอร์ความปลอดภัยอื่น ๆ ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนระบบรักษาเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้บูกัตติยังไม่ลืมเรื่องของความยั่งยืน โดยนำเทคโนโลยีไฮบริดมาใช้เพื่อลดการปล่อยไอเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคต แม้จะยังไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของแบรนด์ในทิศทางที่รักโลกมากยิ่งขึ้น ในด้านของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อบูกัตติ สองพันยี่สิบห้า ก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดผู้ขับขี่สามารถควบคุมระบบต่างๆของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถจากระยะไกล การตรวจสอบสถานะของรถแบบเรียลไทม์ หรือแม้แต่การตั้งค่าระบบช่วงล่างและเครื่องเสียงจากระยะไกลก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายนี้บูกัตติปี สองพันยี่สิบห้า คือการรวมกันของความเร็วที่สุดของโลก เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและการออกแบบที่หรูหราอย่างไม่มีใครเทียบได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ขับขี่เหนือระดับ และเป็นเจ้าของหนึ่งในสุดยอดไฮเปอร์คาร์ที่หายากและทรงคุณค่า หากคุณชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแบบเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตขอบคุณที่รับชมครับ